เอื้อยๆ ขอของหวานแบบไทยๆ แหน่จ้า โอเค โอเค สิพาเฮ็ดบักหุ่งสานรังแตนเชื่อม มีผู้ใดรู้จักแหน่ เริ่มจากเอาบักหุ่งหน่วยใหญ่ๆ มาปาดเป็นท่อนแบบนี้ แล้วก็ปาดเป็นเปียงอีกเทื่อนึง ตัดหม่องเม็ดมันออกให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจ้า แล้วก็แช่น้ำล้างๆ ออกให้ดีๆ แบบนี้เด้อ แล้วก็เอามาตัดแต่งให้ได้ทรงงามๆ เป็นสี่เหลี่ยมดีๆ จ้า กว้าง 2.5 ยาว 4 เซน แล้วก็ค่อยๆ ฝานตามภาพนี่แหละจ้า ให้ได้เป็นหกแฉก ขั้นตอนนี้มือต้องเบาเด้อ แล้วก็ปาดฝั่งตรงข้ามกับอันแฉกๆ หั้นหกซีกแบบนี้ แล้วก็มาทำการพับเข้าจากข้างนอกเข้ามาหาข้างในเด้อ พับทีละซีกจ้า ใจเย็นๆ เด้องานนี้ เป็นหญิงไทยใจงามบ่พอใจต้องเย็นนำจ้า หน้าตาสิออกมาแบบนี้ จับหงายขึ้นฉีกออกค่อยๆ เอามือประคองเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะ เรียบร้อยแล้ว งามบ่ คือรังแตนบ่ บัดนี้ก็เทน้ำปูนใสลง เอาไปแช่ไว้ 2-3 ชั่วโมงให้เพิ่นแบบแข็งอยู่โตจ้า พอครบเวลาแล้วก็สิทำการเชื่อมด้วยน้ำตาลกรวดของบ้านตาลปึก น้ำตาลกรวดนี่เฮ็ดได้หลายแนวอยู่เด้ ไว้เฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว พวกน้ำสมุนไพร แล้วก็เอามาเชื่อมแบบนี้ละจ้า ก่อนสิเชื่อมเอื้อยก็ฮองดักด้วยใบเตยก่อนเพิ่มความหอม แล้วก็เรียงอันบักหุ่งสานรังแตนเฮาไป เติมน้ำพอท่วม เคี่ยวไฟอ่อนๆ จ้า จัก 15 นาทีเฮาก็คีบใบเตยออก เอาลืมใส่เกลือ ใส่ทีหลังก็ได้จ้า ทำการเคี่ยวไปจนว่าเพิ่นงวด บักหุ่งเฮาก็สิใสขึ้น ได้ที่แล้วก็บีบบักนาวลงไป บัดนี้ทำการย้อมสีเด้อบัดทีเนี้ย ก็เอาน้ำเชื่อมนั่นล่ะจ้า มาผสมสีที่เฮามัก แช่ไว้ 15 นาที ก็สิได้สีสันแบบนี้ เรียบร้อยพร้อมรับประทาน ง่ายบ่ เมนูนี้สาวไทยใจเย็นแบบเฮาต้องหัดเฮ็ดเด้ เสิร์ฟใส่น้ำแข็งแบบนี้ แล้วก็ทำการโมมเข้าไปคำเล็กๆ เคิ่งหน่วย ไผอยากปลดสกิลความใจเย็นต้องลองเมนูนี้เลยจ้า